สวัสดีครับหมอหนุ่มนะครับ หมอเป็นหมอเด็กเชี่ยวชาญเรื่องโรคติดเชื้อและวัคซีนครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าในเด็กเราจะฉีดวัคซีนโควิดได้อย่างไรครับ เราแบ่งเด็กออกเป็น2กลุ่มอายุด้วยกันนะครับคือกลุ่มแรกเด็กที่มีอายุ 12 ถึง 17 ปีนะครับอันนั้นก็เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งเราฉีดวัคซีนให้ไปแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เด็กที่กำลังฉีดวัคซีนกันอยู่ในขณะนี้คือเด็กอายุ 5-11 ปีครับนะครับก็จะมีสูตรหลักครับก็คือวัคซีนของไฟเซอร์นะครับคือฉีดไฟเซอร์2เข็มนะครับซึ่งถ้าเป็นในเด็กโตก็จะฉีดขนาดของผู้ใหญ่ซึ่งเป็นฝาสีม่วงครับก็จะมีปริมาณวัคซีนเยอะหน่อยนะครับส่วนอายุ 5-11 ปีนี่เป็นขนาดของเด็กมีปริมาณวัคซีนอยู่1ใน 3ก็เป็นฝาสีส้ม นะครับซึ่งอันเนี้ย คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องรู้หรอกเนาะอันนี้ก็บุคลากรทางการแพทย์จะจัดให้ตามความเหมาะสมนะครับวัคซีนสูตรหลักอยากให้เป็นไฟเซอร์เพราะว่ามีข้อมูลนะครับในทั่วโลกเนี่ยอยู่เป็นจำนวนเยอะมากนะครับแล้วก็พบว่ามีประสิทธิภาพสูงมีความปลอดภัย มากพอสมควรนะครับสูตรทางเลือกที่มี เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็เช่นเป็นสูตรซีโนแวคไฟเซอร์ซีโนแวคเนี่ยเพิ่งได้รับอนุมัติให้ใช้ในเด็กเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับก็เลยเป็นที่มาของสูตรไข้ สูตรไข้เนี่ยนะครับได้ผลดีในผู้ใหญ่แต่ข้อมูลในเด็กยังน้อยอยู่นะครับแต่ก็เชื่อว่าจะได้ผลดีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากฉีดไฟเซอร์เข็มที่2นะครับซึ่งไฟเซอร์เข็มที่2เนี่ยมีรายงานว่ามีโอกาสที่จะเกิด ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ มากกว่าเข็มที่1นะครับคุณพ่อคุณแม่บางคนกังวลใจมากก็เลยอยากจะให้ฉีด ไฟเซอร์เพียงเข็มเดียวก็เลือกสูตรไข้ สูตรสุดท้ายซึ่งมีประโยชน์น้อยมากนะครับเพราะว่าใน วัคซีนเชื้อตายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มเนี่ยจะป้องกันโอไมครอนได้ไม่ดีอันนี้ก็เหมาะสำหรับนะครับคนไข้ที่ไม่อยากจะฉีดวัคซีนในกลุ่ม mRNA เลยกลัวนะครับกลัวกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือกลัวผลเสียระยะยาวก็เลือกที่จะฉีดวัคซีนเชื้อตายป้องกันโอไมครอนได้น้อยมากนะครับแต่อย่างน้อยดีกว่าไม่ฉีดครับก็จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาถ้าติดเชื้อนะครับ วัคซีนไฟเซอร์ถือว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิดได้ดีกว่าวัคซีนเชื้อตายมากนะครับโดยเฉพาะในการป้องกันเชื้อโอไมครอนนะครับจนกว่าจะมีวัคซีนรุ่นที่2ซึ่งสามารถป้องกันโอไมครอนได้นะครับซึ่งก็กำลัง รอการผลิตและมีการจำหน่ายในไม่ช้านี้ครับเราจะมีวัคซีนรุ่นที่2ใช้ซึ่งจะดีกว่าวัคซีนรุ่นที่1ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน อาการข้างเคียงทั่วไปหลังฉีดวัคซีนของเด็กอายุ 5-11 ปีเนี่ยพบน้อยกว่าในเด็กโตและผู้ใหญ่เพราะปริมาณของวัคซีน นะครับที่บรรจุ แล้วก็ฉีดให้เด็กเนี่ยมีแค่ประมาณ1ใน3ของเด็กโตและผู้ใหญ่นะครับภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยพบน้อยมากในเด็กอายุ 5-11 ปี ส่วนใหญ่เราจะพบในเด็กผู้ชายอายุ 12-17 ปี หลังฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 ซึ่งประสบการณ์ที่เราฉีดเด็กไปจำนวนมากเราก็พบภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบน้อยมากแล้วอาการไม่ค่อยรุนแรงครับและรักษาให้หายขาดได้ ก็เลยอยากจะสรุปว่าวัคซีนโควิดในเด็กมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคและช่วยลดความรุนแรงของโรคลงได้มากนะครับ วัคซีนมีความปลอดภัยครับแล้วก็พบอาการข้างเคียงได้น้อยส่วนใหญ่อาการข้างเคียงก็จะไม่รุนแรง และหายได้เองครับ คุณพ่อคุณแม่ ช่วยตัดสินใจอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าสถานการณ์โอไมครอนตอนนี้หนักหน่วงมากรีบพาเด็กๆไปฉีดวัคซีนครับโรงเรียนครับช่วยเร่งในการฉีดวัคซีนให้กับเด็กของเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันการครับ